เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ซองเลย
เล่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงครับต้นสายปลายเหตุ
ก็ประมาณว่าทางกลุ่มแท็กซี่ เขานัด จะเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็ ผมก็เลยนัดกันว่าโอเค 2 ทุ่มวันนี้ นะฮะเรา5 คน ก็จะนัดเคลียร์กับทางฝั่งแท็กซี่แต่เราเข้าใจว่าเขามาเคลียร์โดยสันติภาพ แต่พอความเป็นจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขากับ พาพวกมาประมาณเกือบ30 คน
ครับ
เข้ามาคุย
กลุ่มที่มานี่เป็นคนขับแท็กซี่ทั้งหมดหรือยังไงครับ
แท็กซี่แล้วก็คนนอกครับ
ครับผม
อือฮึ
พาคนนอกมา
ใช่
ครับจากนั้นยังไงต่อ
จากนั้นคุยพอคุยปัญหา ที่เกิดขึ้น
ครับ
ทำท่าจะดีแต่ก็ คนรอบข้างที่มาด้วย พร้อมที่จะทำร้ายร่างกายตลอดเวลาพร้อมที่จะเข้ามาต่อยตลอดเวลา
ครับ
จนเห็นเหมือนกับเหตุการณ์มันเอาไม่อยู่
ครับ
อือฮึ
บานปลาย
บานปลายครับ ก็ ฝั่งนู้นก็ บอกชื่อได้ไหมอ่ะ
ละไว้แล้วกัน
โอเคเขาก็ทางฝั่งทางนู้นตัวหัวโจกก็ มีฟักปืน
เอาปืนเลยครับ
ครับฟักปืนทำท่า ข่มขู่ให้เรากลัวประมาณนั้นครับแล้วก็ หลังจากนั้น เขาก็เข้า มาทำร้ายร่างกายผมเลย
ครับ
ครับเข้ามา
กี่คนครับพี่ที่เข้ามา
หาผมเฉพาะผมมาเกือบ10แล้วก็พี่ผมเข้ามากันจังหวะเข้ากันโดนสนับมือ เข้าที่หัวแตก3 เข็มจังหวะนั้นน่ะผมกำลังวิ่งถอยออกจากตรงนั้นเพื่อที่จะแบบว่า เอาตัวรอดออกมาตรงจากจุดมุมอับ ครับแต่ไม่ทันไงคือเขาเยอะกว่า
ก่อนหน้านี้นัดเคลียร์กันเรื่องอะไรครับ
นัดเคลียร์เรื่องที่คิวรถนี่แหละครับเรื่องการรับลูกค้า เรื่อง
คือพี่ขับโบ๊ทกัน
ครับผมเรื่องการรับลูกค้าประมาณนี้
เขาว่าไงอ่ะพี่ตอนแรกพี่ผิดใจกันเลยตั้งแต่แรก
ก็ประมาณว่าก็คือแบบแบ่งโซน
เขาห้ามไม่ให้รับรับเลย
ทำมาหากินแบ่งโซนกันของเขาด้านในของผมด้านนอก
ครับ
มันก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือหาว่าเราไปรับไปไซส์แขกข้างในเขาบ้างอะไรบ้างนั้นเราก็ยอมรับ แต่มันก็เป็นปกติ ก็คือเขาไม่มีรถ เขาคิวก็ไม่อยู่แล้วก็เข้าไปได้อะไรประมาณนี้ อ่า
เขาไม่พอใจ
ใช่ครับเขาไม่พอใจ
ก่อนหน้านี้เคยคุยกันดีๆมาก่อนไหมครับหรือยังไง
ก็คุยแบบนี้กันมาตลอด ก็คือต่างฝ่ายต่างทำมาหากินแต่วันนี้เราเข้าใจว่าเขาจะมาเคลียร์ปัญหาให้จบ ก็คือใครจะ วิ่งตรงไหนอะไรยังไงแต่พอเราเคลียร์แก้ปัญหาไปทีละตอนทีละตอน มันกลับไม่จบ ครับ
รู้สึกไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมสำหรับผมไม่โอเคผมก็จะเอาเรื่องถึงที่สุดอยู่แล้วครับ
ปืนที่เราเห็นนี่เรามั่นใจว่าเป็นปืนจริงๆ
ปืนจริงครับ
เห็นเลยครับเห็นเป็นด้ามเลยเหรอ
ครับผม เห็นก็ฟักออกมาจากเอวเลยครับ อือฮึ นั่นนะครับ
ที่
นี่แหละที่ครับก็เคยคุยกันแบบนี้แหละ อันนี้เขาพาคนเยอะจัด คนที่เขาพามา
คือก่อนหน้านี้ก็คุยกันไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหาว่าผมก็อยู่5 คนจะมีปัญหา